สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม diamond phachara ในสปอยนิยายคดีฆาตกรรมคินดะอิจิตอนเสือดำจากรัตติกาลบทที่ห้านะครับวันนี้เนี่ยบทที่ห้าของเราก็คือบันไดหนีไฟเราจะตัดกลับไปที่คินดะอิจินะครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วเราไปอยู่กับที่ตัวละครสายสืบอาราอิใช่ไหมครับที่ไปคอยสืบสวนอยู่ที่ร้านลามูคินดะอิจิเนี่ยหลังจากที่ออกมาจากโรงแรมวังมังกรแล้วเรียบร้อยเขาก็กลับมาที่ห้องพักของตัวเองนะครับในเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด โมงแล้วก็นอนหลับด้วยความเหน็ดเหนื่อยเลยหลังจากนั้นเขาก็ตื่นมาในเวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นนะครับเมื่อคินดะอิจิตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาเช็คหนังสือพิมพ์ตามปกติที่ต้องคอยมาเช็คข่าวสารประจำวันอยู่ในทุกๆวันแต่ทีนี้คือในวันนี้เนี่ยข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ก็คือคดีที่คินดะอิจิกำลังสืบสวนอยู่นั่นเองที่มีหญิงสาวเนี่ยถูกคดีฆาตกรรมแล้วมีจิ้งเหลนสีน้ำเงินอยู่บนหน้าอกซึ่งในวันนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวดังมากๆเลยนะที่ถูกพาดลงไปในหัวข่าวหนังสือพิมพ์เพราะด้วยความแปลกประหลาดของรูปคดีและยังมีการทิ้งเบาะแสคนร้ายไว้ด้วยจิ้งเหลนสีน้ำเงินอีกต่างหากแล้วในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ในทุกๆฉบับที่คินดะอิจิอ่านในวันนั้นเนี่ยสำนักพิมพ์ในแต่ละแห่งนะก็พยายามที่จะพาดหัวข่าวประมาณว่าน่าจะเป็นการลงมือโดยคนร้ายที่มีความโรคจิตเลียนแบบพฤติกรรมในหนังหรืออาจจะมีภาวะทางจิตอะไรหลายๆอย่างนะ เพียงแต่คินดะอิจิกลับคิดต่างไปจากนั้นว่าเรื่องราวนี้มันจะต้องมีอะไรที่เป็นเงื่อนงำมากกว่านี้ไม่น่าจะเป็นการแค่โรคจิตแล้วอยากจะฆ่าผู้หญิงสักคนหนึ่งหรืออยากจะเลียนแบบพฤติกรรมในหนังอย่างที่สำนักพิมพ์หลายๆแห่งเนี่ยลงเอาไว้ในหนังสือพิมพ์ของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคินดะอิจิก็มุ่งหน้าตรงไปที่โรงพักทานางาวะเพื่อไปเจอกับสารวัตรโทโดโรกิกับรองสารวัตรคาโน่นะครับที่กำลังประชุมหารือกันอยู่เกี่ยวกับคดีดังกล่าวที่หญิงสาวที่ชื่อว่าเคียวโกะเนี่ยถูกฆาตกรรมเสียชีวิตซึ่งในตอนนี้เนี่ยทั้งสารวัตรและรองสารวัตรนะครับกำลังคุยกันอย่างเคร่งเครียดเลยนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่งได้รับข่าวชันสูตรศพมาจากกองชันสูตรกองชันสูตรเนี่ยบอกว่าเคียวโกะเนี่ยไม่ได้ถูกเสร็จกิจแล้วก็ฆาตกรรมในภายหลังแต่เคียวโกะถูกฆาตกรรมแล้วค่อยข่มขืนศพในภายหลัง ซึ่งทั้งสองคนรวมทั้งคินดะอิจิตอนนี้เนี่ยก็กำลังถกเถียงกันว่า ทำไมคนร้ายถึงทำเรื่องราวที่เป็นในลักษณะนั้นนะครับเพราะว่าการที่ซื้อบริการทางเพศกับผู้หญิงขายบริการมาเนี่ยหญิงสาวเหล่านี้เนี่ยก็จะยินยอมให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยอยู่แล้วทำไมเขาถึงต้องฆ่าก่อนแล้วค่อยข่มขืนศพทีหลัง ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยก็คุยกันแล้วก็ยังคิดไม่ตกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังจากนั้นนะครับรองสารวัตรคาโน่ก็ได้บอกกับคินดะอิจิอีกว่าเออเนี่ยเมื่อเช้าตอนที่คินดะอิจิคุณยังไม่เข้ามาเนี่ยคายาโกะพร้อมกับเจ้าของร้านลามูเข้ามาที่โรงพักแล้วเมื่อเช้านี้โดยคายาโกะเนี่ยก็เข้ามาให้เบาะแสเกี่ยวกับตัวของเคียวโกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผลปรากฏว่าเรื่องราวที่เคียวโกะเล่าให้กับเพื่อนๆในร้านลามูและเจ้าของร้านลามูฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวที่โกหกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลุงของเธอเนี่ยเป็นเพียงแค่ชาวนาธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เศรษฐีอย่างที่เธอไปโม้นะเพราะเหมือนกับเธอเนี่ยมีปมด้อยว่าเธอทำงานประเภทนี้เธอไม่ได้มีหน้ามีตาในสังคมก็เลยพยายามที่จะพูดให้ตัวเองเนี่ยดูมีเครดิตในที่ทำงานของตัวเองหรืออย่างน้อยก็ให้คนอื่นเนี่ยไม่ต้องมาสงสารในตัวเธอรวมไปทั้งเรื่องที่ครอบครัวเนี่ยเจอสงครามที่โคโตและเรื่องแย่งชิงสมบัติของคุณลุงเนี่ยทั้งหมดก็กลายเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนของเธอเล่าให้ฟังว่าสรุปแล้วเธอก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวใจแตกธรรมดาธรรมดาที่หนีออกจากบ้านเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่ซับซ้อนเลยแม้แต่นิดเดียวทฤษฎีทั้งหมดที่สายสืบอาราอิได้มาจากร้านลามูในบทที่แล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทั้งหมดคือเรื่องโกหกของเคียวโกะส่วนเหตุการณ์ที่เมื่อคืนนี้สายสืบอาราอินั่งรอคายโยโกะอยู่จนถึงกลางดึกเลยเนี่ยแล้วคายโยโกะหายตัวไปจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้คายโยโกะเธอได้เจอกับลูกค้าที่กระเป๋าหนักคนหนึ่งนะครับเธอก็เลยอยู่ด้วยกันกับลูกค้าคนนั้นทั้งคืนเลยจนถึงเช้าและพอเช้ามาเธอกลับไปที่บ้านพัก เจ้าของร้านลามูเนี่ยก็ติดต่อเธอไปว่าให้รีบมาหาที่ร้านลามูแล้วก็พามาที่โรงพักทางาวะในช่วงเช้านั่นเองแล้วคายาโกะยังเล่าอีกว่าเมื่อคืนนี้คนที่เจอกับเคียวโกะคนสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ทัตสึโกะที่เจอเธอตอนที่เข้ามาในร้านแล้วพูดแปลกๆว่าเออเนี่ยเจอคนวิตถารนู่นนี่นั่นจำได้ไหมครับในบทที่สี่เนี่ยคายาโกะเนี่ยบอกว่าหลังจากที่เคียวโกะออกไปแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับเธออยู่ราวๆห้านาทีนะครับซึ่งในตอนนั้นมันเป็นเหมือนกับเพียงแค่การที่ทั้งสองคนเดินสวนกันเท่านั้นเองเพราะว่าคายาโกะเนี่ยได้ลูกค้าแล้วที่เป็นคนที่อยู่กับเธอเมื่อคืนนี้จนถึงเช้าเนี่ยเธอได้ลูกค้าคนนั้นแล้วก็ได้มาเดินสวนกันกับเคียวโกะจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยพบเจอกันในช่วงเวลาสั้นๆเพียงแต่ว่าทั้งสองคนไม่ได้ทักกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการตกลงกันนะว่าเวลาที่ใครได้ลูกค้าแล้วจะไม่มาทักกันเองให้มันดูเหมือนกับเป็นการเสียมารยาทนั่นเองซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยคาโยโกะเจอกับเคียวโกะครั้งสุดท้ายก็คือช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งก็ทั้งคู่หลังจากที่เดินสวนกันไม่ได้ทักกันคายาโกะเนี่ยคาดว่าเคียวโกะน่าจะขึ้นแท็กซี่ไปพร้อมกับลูกค้าไปที่โรงแรมวังมังกรเลยทันทีนะครับเพราะว่าเคียวโกะไม่เคยไปโรงแรมวังมังกรมาก่อนดังนั้นคนที่จะพาไปที่โรงแรมวังมังกรได้แสดงว่าจะต้องเป็นลูกค้าที่มากับเคียวโกะเท่านั้น แล้วจู่ๆในช่วงเวลาที่กำลังอึดอัดกันอยู่ที่ทั้งสามคนกำลังคุยกันถึงเรื่องราวที่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไม่รู้ว่าคดีจะไปทางไหนยังไงนะกับเบาะแสที่คาโยโกะมาให้ตอนนี้กลายเป็นว่ามันก็สืบยากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วจู่ๆสายสืบทัตสึโนะก็วิ่งเข้ามาขัดจังหวะนะครับแล้วก็บอกว่ามีคนมาขอเข้าพบมาจากโรงแรมราชินีโรงแรมราชินีเนี่ยก็อยู่ในบทที่หนึ่งนะจำได้ไหมว่ามันจะมีเด็กยกกระเป๋าคนหนึ่งกับผู้จัดการที่เขาเนี่ยเจอเรื่องราวมีหญิงสาวที่ถูกรัดคอแต่ก็สามารถรอดมาได้ใช่ครับคนที่มากับสายสืบทัตสึโนะเนี่ยก็คือคิตางาวะกับมิโยชิที่เป็นเด็กยกกระเป๋าและผู้จัดการนั่นเองทั้งสองคนเนี่ยก็เดินทางมาให้ปากคำกับทางตำรวจที่โรงพักทางาวะแห่งนี้นะครับแล้วก็เหตุผลที่พวกเขามากันเนี่ยเพราะว่าเด็กยกกระเป๋าคนนั้นมิโยชิเนี่ยเขาเพิ่งจะเล่าให้กับผู้จัดการฟังในเช้านี้นะครับว่าในคืนวันนั้นน่ะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกรัดคอจนเกือบจะเสียชีวิตแต่เขาเพิ่งจะบอกเนี่ยเพราะว่ามิโยชิเด็กยกกระเป๋าคนนั้นเพิ่งจะไปอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันกับที่คินดาจิอ่านนะครับว่ามีเหตุการณ์คดีฆาตกรรมเกิดขึ้นที่โรงแรมวังมังกรเขาอ่านแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวที่เหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรูปคดีเนี่ยมีการเปิดน้ำมีการที่ล็อกประตูในลักษณะเดียวกันทุกๆสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเลยเขาจึงตัดสินใจเล่าให้กับผู้จัดการฟังในภายหลังนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็เดินทางมาที่โรงพักแห่งนี้ซึ่งพอมาถึงเนี่ยมิโยชิก็เล่าเรื่องให้กับทางตำรวจทุกคนฟังนะครับว่าเขาอ่ะเจอเหตุการณ์เหมือนกันเป๊ะเลยประตูเนี่ยก็ถูกเปิดแง้มเอาไว้แล้วก็มีกุญแจเสียบจากด้านนอกเข้าไปก็พบเจอน้ำเปิดไหลอยู่แต่ของเขาเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าหญิงสาวที่อยู่ในห้องถูกรัดคอแต่ยังไม่เสียชีวิตนั่นเองแล้วเขายังเล่าอีกว่าที่เขาไม่กล้าบอกเพราะว่าในตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่แขกหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขาแกล้งกันเล่นๆแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยังติดสินบนเขาด้วยเงิน หนึ่งพัน เยนแต่เขาก็บอกกับทางตำรวจว่าเขาไม่ได้รับเงินนั้นมานะเพียงแต่เขาก็อ้างไปที่เหตุผลว่าเออเนี่ยที่เขาไม่ตัดสินใจจะบอกก็เป็นเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นการแกล้งกันเล่นๆของลูกค้าก็เลยมองข้ามตรงจุดนี้ไปแล้วก็ยังบอกกับตำรวจอีกว่า คือที่เขายังมั่นใจว่าเป็นการแกล้งกันเล่นๆเนี่ยเพราะว่าเขาเจอเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะแปลกๆแบบเนี้ยบ่อยมากๆเลยทั้งเหตุการณ์ที่ จู่ๆลูกค้าก็เรียกให้เข้าไปดูเขาในขณะที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์แปลกประหลาดอะไรอีกมากมายเลยทำให้เขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะลูกค้าเนี่ยก็แค่เล่นกันสนุกๆไม่มีอะไรจึงตัดสินใจที่จะไม่บอกกับผู้จัดการและไม่มีการแจ้งความเข้ามาในตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ยังยืนยันอีกว่าหญิงสาวคนนั้นมีปากกาเมจิกสีน้ำเงินวาดเป็นรูปจิ้งเหลนเนี่ยอยู่บนหน้าอกอีกด้วยจึงทำให้เขามั่นใจว่าคนที่ลงมือก่อเหตุจะต้องเป็นคนเดียวกันกับโรงแรมวังมังกรแน่นอนเลยคินาอิจิจึงได้ถามถึงลักษณะของลูกค้าผู้ชายคนนั้นนะครับในตอนที่ผ่านเข้ามาที่เคาน์เตอร์ว่ามิโยชิเด็กยกกระเป๋าคนนี้เนี่ยเขาได้เห็นหรือเปล่าว่าลูกค้าที่เป็นคนร้ายผู้ชายเนี่ยเขาแต่งตัวลักษณะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งมิโยชิก็บอกต่ออีกว่าเขาไม่เห็นหน้าของผู้ชายเห็นแต่ของผู้หญิงเพราะผู้หญิงเป็นคนมาติดต่อเพียงแต่เขาเห็นลักษณะการแต่งตัวของคนร้ายที่เป็นผู้ชายนะครับว่าแต่งกายด้วยชุดหนังสีดำมันวาวเหมือนกับหนังเสือดำพร้อมกับตั้งปกคอชูขึ้นสูงใส่แว่นตากันแดดสีดำอันใหญ่ปิดบังใบหน้าเอาไว้พร้อมกับพันผ้าพันคอสีดำถึงจมูกทำให้เขาเนี่ยก็บอกลักษณะที่ตรงกันกับที่โรงแรมวังมังกรนั่นเองหลังจากนั้นผู้จัดการคิตางาวะนะครับก็เลยเอาสมุดรายชื่อลูกค้าที่ลงบันทึกเอาไว้ในคืนวันนั้นของโรงแรมราชินีเอามาเป็นหลักฐานให้กับทางตำรวจดูนะครับว่า เนี่ยที่ชื่อของห้องนั้นอ่ะมันมีการลงบันทึกเอาไว้นะแล้วก็มีชื่อลงบันทึกของนางชิกาโกะก็คือผู้หญิงที่รอดชีวิตมากับชิเงกิที่เป็นผู้ชายชุดดำคนนั้นนะครับทั้งสองชื่อถูกเขียนลงไปบนสมุดเพียงแต่ว่าในสมุดเล่มนั้นเนี่ยแทนที่จะเขียนชื่อของชิกาโกะแล้วก็ชิเงกิคู่กันเลยเนี่ยมันดันกลายเป็นว่ามีเขียนชื่อชิกาโกะแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับสองคนนี้นะครับมาลงบันทึกต่อไว้แล้วก็ค่อยเป็นชื่อของชิเงกิต่อท้ายทำให้ทางตำรวจก็เลยสงสัยนะครับว่าเออแล้วทำไมชื่อมันถึงไม่อยู่ติดกันล่ะทั้งนั้นที่มันอยู่ในห้องพักเดียวกันทำไมถึงเว้นเอาไว้ผู้จัดการเนี่ยจึงเล่าให้ทางตำรวจฟังนะครับว่าชิกาโกะนะครับเธอเนี่ยมาถึงที่นี่ก่อนหลังจากนั้นเธอก็ลงบันทึกชื่อของเธอไว้แล้วก็บอกกับผู้จัดการว่าเออเดี๋ยวถ้ามีผู้ชายมาชี้ที่ชื่อเธอเนี่ยก็บอกเลยนะว่าเธออยู่ที่ห้องไหนชั้นไหนแล้วก็ให้ผู้ชายคนนั้นเดินตามขึ้นไปเธอก็เลยลงบันทึกชื่อเอาไว้แล้วในระหว่างนั้นนะครับหลังจากที่ชิกาโกะเนี่ยรออยู่บนห้องชายคนนั้นยังไม่มาก็ได้มีลูกค้านะครับอีกคู่หนึ่งที่มาติดต่อก่อนที่ชิเงกิจะมาก็เลยลงบันทึกคั่นกลางเอาไว้นั่นเองแล้วหลังจากนั้นไม่นานนายชิเงกิที่ใส่ชุดหนังสีดำปกปิดใบหน้าเนี่ยก็มาที่โรงแรมราชินีแห่งนี้แล้วก็ชี้ที่ชื่อของชิกาโกะหลังจากนั้นชายคนนั้นก็ได้ลงบันทึกชื่อไว้ว่าชิเงกิต่อท้ายจากลูกค้าคู่ที่มาคั่นกลางนั่นเองแล้วทางตำรวจเนี่ยจึงได้ถามกับทางผู้จัดการว่าแล้วถ้าเขาจะขอเอาสมุดเล่มนี้ไปตรวจสอบลายนิ้วมือของนายชิเงกิได้หรือเปล่าผู้จัดการจึงตอบกลับไปว่าคงจะยากนะครับเพราะในวันนั้นเนี่ยนายชิเงกิไม่ได้แค่ปกปิดบังใบหน้าและรูปร่างเท่านั้นเขายังใส่ถุงมืออีกด้วยในตอนที่เขียนลงไป และปากกาเขาก็ไม่ยอมใช้ปากกาที่ทางโรงแรมยื่นให้นะครับเขาใช้ปากกาหมึกซึมของตัวเองในการเขียนพร้อมทั้งยังมีวิธีการเขียนที่เหมือนกับต้องการที่จะปกปิดลายมือของตัวเองอีกด้วยมีลักษณะการเขียนที่แปลกไปการลงน้ำหนักที่ประหลาดประหลาดนะครับทำให้เขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่มีทางที่จะนำไปตรวจสอบทั้งลายมือและลายนิ้วมือได้สารวัตรโทโดโรกิเนี่ยก็เลยถามกับมิโยชิเด็กยกกระเป๋าไปว่าแล้วไม่เห็นเลยเหรอตอนที่ชิเงกิเนี่ยออกมาจากโรงแรมแห่งนี้มิโยชิก็เลยตอบไปว่าเขาไม่เห็นเลยจริงๆเพียงแต่ว่าตอนที่เขาเนี่ยออกมาจากห้องพักของนางชิกาโกะแล้วเขาก็เดินไปตรวจสอบตรงบันไดหนีไฟแล้วก็พบกับว่า มันมีร่องรอยของโคลนที่เพิ่งออกไปจากที่นี่หมาดๆเลยแสดงว่านายชิเงกิคนนั้นเนี่ยหนีออกไปทางบันไดหนีไฟทางตำรวจเนี่ยก็เลยขออนุญาตทางโรงแรมนะครับตัดส่วนที่เป็นลายเซ็นของชิเงกิคนนี้นะครับกลับไปเพื่อนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วคินดะอิจิเนี่ยก็ถามกับมิโยชิไปอีกว่าคิดว่าชิกาโกะกับชิเงกิเนี่ยเขาทั้งสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเคยใช้บริการกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่ามิโยชิเนี่ยจึงตอบกลับไปว่าน่าจะรู้จักกันนะเพราะชิกาโกะเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่ารายนี้เนี่ยชอบเล่นแผลงๆเป็นประจำซึ่งนั่นก็เป็นการบอกว่าทั้งคู่เคยมีการใช้บริการกันมาก่อนนั่นเองหลังจากนั้นคินดะอิจิจึงขอถามกับมิโยชิเป็นคำถามสุดท้ายว่าตอนที่นายเนี่ยไปเห็นรูปจิ้งเหลนอยู่บนหน้าอกของชิกาโกะเนี่ยมันหันหัวไปทางไหนเด็กคนนั้นจึงตอบกลับมาว่าเหมือนกับในหนังสือพิมพ์เลยครับหันหัวไปทางซ้ายคินดะอิจิก็เลยอ่ะโอเคก็น่าจะใช่ประมาณนั้นละมั้งแล้วก็บอกกับมิโยชิไปว่าถ้าพบเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวอีกเนี่ยต้องรีบมาแจ้งเลยนะทั้งคู่ก็เลยรับปากกันนะครับแล้วก็ทั้งสองคนทั้งผู้จัดการกับมิโยชิเนี่ยก็ขอตัวกลับกันก่อนหลังจากที่ให้ปากคำกันทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยคินดะอิจิเนี่ยจึงได้บอกกับทางตำรวจไปว่าเขาสังหรณ์ใจว่าเหยื่อรายต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นนางชิกาโกะอีกครั้งก็ได้เพราะว่าเธอเนี่ยเห็นหน้าคนร้ายไปแล้วแต่ยังรอดชีวิตอยู่หลังจากที่คนร้ายรู้ว่าชิกาโกะยังไม่ตายเนี่ยเธอต้องกลับมาเป็นเหยื่ออีกครั้งแน่นอน และยังบอกอีกว่าตัวเขาเนี่ยยังมีเรื่องที่สังหรณ์ใจและยังสงสัยอยู่แต่ยังนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรจบไปแล้วนะครับสำหรับคินดะอิจิบทที่ห้าถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามกันใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผม diamond phachara ด้วยนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคินดะอิจิบทที่หกในวันจันทร์หน้านะครับแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะ donate หรือสนับสนุนให้กำลังใจช่องของผมเนี่ยก็สามารถ donate ผ่านช่องทางด้านล่างที่อยู่ในรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามมากันจนถึงตอนจบด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ donate กันมาใน อี พี ที่แล้วด้วยถ้าใครที่ donate มาในบทนี้เนี่ยผมก็ขอบคุณเพื่อนๆล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ